อืม
โอ้ตามให้พี่น้องเนาะ
นัดจังได๋มานัดคักนัดแน่
<laughs> พี่น้องถ่ายด้านไหนได้ลุง
<laughs> เอา ก็ตามนัดที่ว่าลุงกวางว่าหลังวันที่10
หลังวันที่10
มาตามได้เลย รับ
เพิ่นจะโทรจากเกาหลีมาบอก
เกาหลี แมน
บอกแล้วบอกให้เท่านั้นละ
แล้ว
อืม
เออถามเอาพ้องนั่นบัดเนี่ยบอกแล้วบ่ให้บอกหลายเที่ย
ครับ
เอา
อ่า
ต้องฟังจากปากลุงกวางนี่แล้วว่าเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าจังไดเนาะ
อืม
อัน มันเป็น งวดที่แล้วนี่เพิ่นให้มาสองตัว
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสองตัวแต่ว่า
อืม
มันได้มันเข้าคักเด้งวดนั้น
ฮะ
ครับ
เอองวดนี้ จักสิแน่ๆคืองวดมันหันบ่เท่านั้นล่ะมันบ่ชัดเจน
อ่า
เอา
ปานใด
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเนาะ
เออ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจังบอกละ
แต่ว่า เพิ่นก็ให้มาอีกคือเก่า
จะเสียงดังฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
บอกแล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นให้52กับ 20
เออ เออ
อืม
แยกบนล่างมาพร้อม
เออ
52เพิ่นบอกบนว่าติ
งวดนี้ถามเอาพ้องเบิ่งว่าตัวใดบัดนี้
อันล่างนี่เพิ่นบอกว่า20แต่ว่า
จำได้บ่บอกแล้ว
เอาบ่บอกแล้วเพิ่นว่าอีกละ
บอกแล้วนี่แหละบอกเอาพร้อมมา
เอ้า
บอกผมตอนไหน
ในนั้นบอกให้เราเรียกตัวเดียวกันล่ะ
บอกตอนไหน
อืม
ในนั้นบอกให้แล้วเท่านั้นละ
บอกอยากให้ลุงกวาง บอก ในคลิปนี่ให้กับ FC ผู้เพิ่นรออยู่แหมเพิ่นอยากฟังกับปากลุงกวางน่ะนะ เอาบ่
มันมี
เอายาวดอก
มันบ่เข้ากันหลายคู่อยู่กวดมันบ่
มันบ่เข้ากัน
ฮะ
นี่ มาหลักแปดที่ว่านี่
มาหลักแปด
อืม
เดี๋ยว
เพิ่นโทรมาบอกแค่สองตัวแค่นั้นมันบ่ลุงกวาง
อืม
สองหางเหมือนเดิม
สองหางเหมือนเดิม
สองตัว
สองหางคือเรา
เพิ่นแยกบนล่างให้คือเก่า
บ่
บ่ได้แยกเดี๋ยวนี้บ่บอก
บ่แยกเนาะ
บ่แยก
อืม บ่แยก
เอาบ่แยกพี่น้องก็
คือเก่า เอาก็แยกเอาเองตัว
นี่เพิ่นแยกเองเพิ่นฮู้ดอกผู้
แยกเอาเอง ครับมันสองตัวหนึ่งเนาะ
ฮะ
เพิ่นซื้อนี่เพิ่นแยกเองดอก คือจัง
เนาะ
แยกยังไงบางหันคือแยกบ่ถูก
ว่าหัน แยกบ่ถือแล้วมันลืมมือมันโดนหลาย <laughs> ลืมโตู้
ผ ส่งมาให้นั่นเพิ่นแยกมาถืออยู่
อืม
แต่ว่าผู้ซื้อนี่ไปจำซับกัน
ผู้ซื้อเนี่ยจำจับสลับกันซะแล้ว
อ่า
ก็เลยบ่ถือ
สื่อร่าง
ความหมายนี่คันผู้ซื้อเป็นเนาะผู้คนเคยซื้อจังเฮามันคนบ่ซื้ออะ
อืม
สมมุติว่าล่างสิก็
อืม
0 20 ล่างบนไว้พร้อมโลดจังซี่
อืม มันค่อยสิแม่นเนาะติ
เออจังซี่แม่น
บ่แม่นว่า
นี่ก็ไปซื้อตะล่างก็ล่างเลยบนก็บนเลยจังซี่
เออ
มันก็เลยบ่ถือกันตัว
บ่แม่นบักใดบักนั้นเนาะ
เออ
มันต้องคุ้นนำ
ก็ต้องคูณ
ครับ
เพียไว้
เพื่อไว้นำเพื่อมัน
โอ
เอาพี่น้อง้เด้ออันนี้คือเป็น นะครับเพิ่นส่ง นะครับ แนวทางมาจากเกาหลี
ส่งมาแล้วเขาบอกมาแล้ว
นะครับส่งมาให้ ลุงกวางแล้วเพิ่นมาบอกแล้วลุงกวางก็มาบอกต่ออีกเทื่อนึงนะครับ มานำเสนออีกเทื่อนึงบ่แม่นตัวเลขแนวตัวเลขของลุงกวางนี่พี่น้อง เป็นเลขมาจากเกาหลีเพิ่นส่งมาให้
เออ
นะครับ มาบอกอีกครั้งนึงแล้วก็มาบอกอีกครั้งนึง กับ
ผู้
ถือว่าถือ
ว่าเพิ่นเคยถือเขาก็ติดตามไป
ว่าคนเคยถือเราก็ได้บอก นะครับบอกพี่น้องมาอีกซี่มาอีกครั้งหนึ่ง
จะบอกแบ่งกัน FC พี่น้องที่เพิ่นรออยู่เนาะ
ครับ อ่ะตัวไหนลูกกวาง
มี88ละตัวนึงคู่นึง88
ฮะ 88
88กับตัวไหนครับ
โอ้คือมากันเนาะบัดนี้เนาะ
คู่นั้นมันหยังไงว่า
ฮะ
เมนั้นบอกยังไง
เอ๊ะ
เมนั้นบอกตัวใดนั่นแล้วโทรแล้วโทรเอาโทรออกมา เขาก็บ่ได้จำไว้ คือว่าเราบอกตัวแล้ว เมนั้นไม่บอกแล้วว่าแม่นจริง
บอกแล้วผมจะลุงกวางบอกอีกทีนึงนะ
เขาจื้อบ่ได้จำคนที่เดียว
เอา
เอ้าซื้อบ่ได้บ่เนี่ย
เขาลืมเหรอนี่แหละก็สิซื้อผิดในงวดมัน
เนี่ย
เขาให้
ซื้อได้แต่88
ที่ได้แต่แบบมันจื้อง่ายดี
ตัวนึงตัวใดล่ะบัดนี้
ตัวจำได้บ่ว่าเราบอกไง
อัน88ของ ป้านั้นโมเมน ของเกาหลีนี่มีแค่2ตัว ครับ
สองตัวตัวอย่างเนื้อตัวที่ได้บ่
ผมเขียนไว้เด่น
47 กับ11
เท่านั้น
แม่นวะ
มันเป็นเลข จังเป็น8อะตอนมานี่ก็มัน11มันก็ต่อเลข2ด้วยกันนะ
สรุปแล้วว่า เป็นตัวไหน
47กับ11
ของเกาหลีนี่เท่านั้น
47เขียน47กับ11เนาะ
47กับ11
พี่น้องไปบนล่างนี่เพิ่นบ่ได้บอกมาเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้บอกกันนี่เพิ่นบ่บอกบ่แยกมาให้คืองวดว่าไงโอ้งวดว่าเพิ่นมั่นใจคักเด้
ครับ
อืม
เพิ่นบอกตั้งหัวปีโพด
ไง
แม่นบ่เนาะ 11จังได๋เนาะนี่เนาะ
ตอบตัว ละ200แต่ว่าหังบ่ได้หยังแล้ว
พี่น้อง
ว่าสิได้เงิน ซื้อสังกะสีมุงเถียงนาให้งัวนี่เด้อว่าบ่แม่นจ้อย
ไปสลับชื่อบ่ถูก
ซื้อถือแต่ว่าซื้อบนล่างบ่ถือ
นั่นแล้วบัดนี้ก็บ่เอาขึ้นบนลงล่าง
บ่
เอาตัวเดียวแข็งๆเลยบนกับบนล่างกับล่าง
ตัวเดียว ทนๆเลยแบบ แต่ว่างวดนี้เราก็ว่าบ่แจ้งปันงวดก่อนระหว่างที่
อืม
นี่47กับ11เท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
มีแค่นี้
เอาลุงกวาง บอกแห้งๆนะครับเสียงดังสังกะสีพ่นนี่
ไอ้ก็47กับ11ไงว่าเลขมาจากเกาหลีน่ะ
ฝนมันตกแล้วพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กแน่ตอนไทยครับ
ฝนตกน้ำอีกอากาศเป็นจังซี่
47กับ
11 บ่ได้กลับเลยตัวนี้
11เลข ฮะ
เลขตัวนี้บ่ได้กลับเลยตัว
บ่กลับแล้ว 11บ่ได้
บ่ได้กลับยากเลย
11 บ่ได้กลับแล้ว
กลับยากแล้ว
กลับไปไหน
โอ้โห
เอามีสองหางคือเจ้าเนาะ
มีสองหางเขาก็
เอาพี่น้องครับ
แต่ว่าล่างบนบ่แยก
ให้พี่น้องไปแยกเอาเองเนาะ
เนี่ยเพิ่นไปแยกเอาเองผู้เพิ่นเคยซื้อเคยเล่นเพิ่นฮู้จักอยู่ดอก
47กับ11เด้อพี่น้องตัวเลข
ได้มาแล้วนะครับ
ที่ถือใจพี่น้องบ่
สายตรงจากเกาหลีลุงกวงนะครับได้มาแล้ว สองหางเท่านั้นเหมือนเดิม47กับ11อ้าวได้เวลาโชว์ลุงกวงผมเขียนแล้ว
ขออนุญาตให้เรา
ถือโชว์ให้
เบ้อเนี่ยเอา
ขออนุญาตถือให้ FC เบิ่งแน่จัก
เอา
เบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง
หน่อยครับ
เออ
เอาบานนี่
เออ
เอามักกะจังค่อยจัดเด้อพี่น้องบ่มักเบิ่งแล้วผ่านๆเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นผิดถูก
เออแม่น งวดว่าหันมันแจ้งเด้เพิ่นว่ามันแจ้งคักเพิ่นผู้
บ่ฮู้
ฮะ
ครับ
เพิ่นเอาผู้เพิ่นไปหาน่ะเพิ่นว่ามันแจ้งครับ
อ่า
โอ้มันแจ้งครับ
แจ้งครับ
เออมันแจ้งครับ
โอ้
จนเรากล้าท้าเลยถึงงวดว่าหัน
ครับ
เนี่ย
แล้วงวดนี้เราบ่รับประกันปานใดแล้วแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ทางได้มาจังซี่เพิ่นว่า
ได้มาจังซี่
อืม
เออแต่ว่างวดว่าหันมันแจ้งคักแล้วว่า
เอา
อืม
งวดนี้มันบ่แจ้งเขาก็เลยแต่ว่าก็ได้จังซี่เพิ่นเขา
ครับ
แดงซี่ก็บอกแบบนี้เนาะ
เออบอกจังซี่แล้วพี่น้องเฮ็ดจังไดมันมาจังซี่เด้
ครับเพิ่นโทรมาบอกแบบนี้ก็เอาตามนี้
อ๋อ
ขนาด
47กับ11
เมืองนอกเพิ่นยังไปหาเอาเลขเบิด
47 กับ 11ไปบนรางเนาะพี่น้องเพราะว่าเที่ยวนี้
เออ
เฮ็ดงานไปพร้อมพุ่นเด้อเพิ่นแม่
เพิ่นบ่ได้
เออ
แล้วคนอุดร
เอา
บอกบนราง
โอ้ยเราไปเป็น10ปีแล้ว
ครับ
ครับ
โอเค
47 กับ11ไม่ต้องกลับเลยนะครับ11
เออ
กลับอยู่ กลับไปซื้อ
กับล่างกับบนนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
ไปบนรางเนาะ
โอเคครับ
เอา
ครับโอเคครับขอบคุณลุงกวงนะครับ
มา 47กับ11ซ้ำนี่เด้อของ
สายเกาหลีที่เพิ่นแน่ๆน่ะ
ส่ง ฮะ
สายมาจากเกาหลีที่เพิ่นแน่ๆน่ะ
เออสายจากเกาหลีเอาวะ
งวดว่าหันเพิ่นได้52กับ20เลยแล้วงวดว่าหันน่ะ
เอองวดที่แล้วได้52กับ20ครับมื้อนี้ จำเป็นต้องตามมาอีกรอบนึงพี่น้อง
ผู้ฟังหมดฟังว่ามัน2 52มันอยู่ล่างเลยว่า
เออ
แต่ที่
วันนี้ผู้ซื้อนี่ก็บ่เอาขึ้นบนขึ้นล่างเลย
บ่ซื้อล่างซื้อบนเลยดิ
เอาบนกับบนอย่างเดียวล่างกับล่างอย่างเดียว
บนอย่างเดียวล่างกับล่างอย่างเดียวเลย
ครับ
ซื้อเบิด
สำหรับงวดนี้ก็ได้สองหางคือเก่าเนาะ
300-400 เท่านั้นล่ะผมซื้อหลาย
ครับผมโอเค
ซื้อตัวละ200งวดแล้วซื้อถือเบิดดีใจสำหรับเป็นของถือ
<laughs>
ออกมาว่าถือ
เออ
ผู้โตตัวอะไรเงินสักบาท
ครับผมเอาขอบคุณลุงกวางอะไรครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเฮงๆปังๆเด้อทุกคนนะครับ
พี่น้อง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม